สวัสดีค่ะ ทำกินฟินกันกับมะสุ วันนี้จะมาในเมนูขนมหวานนะคะ นั่นก็คือ กล้วยปิ้งนมสดคาราเมลค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ มะสุก็จะเทนมโรงเรียนนะคะ ใส่ลงไปในกระทะ สองกล่องค่ะ อันนี้เราจะยังไม่เปิดไฟยังไม่เปิดแก๊สนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็คนแป้งกับนมนะคะ ให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะ แล้วเราค่อยเปิดแก๊สนะคะ พอเปิดแก๊สแล้วนะ เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนแป้งกับนมให้มันค่อนข้างหนืด มันจะหนืดขึ้นหนืดขึ้นนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะ
โอ้ย มันเริ่มหนืดแล้ว คนไว้ มันเริ่มหนืดแล้ว มันเริ่มเป็นครีมแล้ว ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ เนี่ยเห็นไหม มันเริ่มข้นแล้ว เดี๋ยวให้มันหนืดอีกนิดนึง เพื่อที่เวลาเราไปราดกล้วย มันจะได้ ข้นๆ
ข้นประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็นำกล้วยน้ำว้านะคะ มาปิ้งในหม้อทอดไร้น้ำมัน มะสุจะใช้ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีค่ะ
วิธีทับ โอ้ย มันติดน่ะ กล้วยมันหอมอ่ะ นี่เราใส่ถุงแบบนี้ แล้วเราจะแบบทับให้มันแบนนะคะ
เสร็จแล้วเราก็จะมาทับให้เขาแบนนิดนึงนะคะ จะได้ดูน่ากิน แบบนี้นะคะ นำมาจัดใส่จานให้ดูสวยงามนิดนึงนะคะ แล้วก็ราดครีมนมสดไปเลยค่ะ แล้วเราก็มาเพิ่มความหอมหวานให้กับกล้วยปิ้งของเรานะคะ นั่นก็คือซอสคาราเมลนะคะ อันนี้เป็นท็อปปิ้งคาราเมล หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะ มาสุก็จะบีบราดลงบนครีมนมสดไปเลยค่ะ ดูไฮโซมากๆเลยค่ะ กล้วยปิ้งอันนี้ เรามาชิมรสชาติกันนะคะว่าจะเป็นยังไง จะบอกว่ารสชาติมันดีกว่าที่คิดเลยค่ะ มันลงตัวมากๆเลย กล้วยปิ้งหวานๆ ราดด้วยครีมนมสดเบาๆ ละมุนละมุนลิ้น หอมหวานด้วยซอสคาราเมล เข้ากันมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้มาสู่ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ